สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด Minecraft 0.14.0 กันนะครับ ก่อนอื่นครับต้องโหลด 4399 มาก่อนนะครับ เนี่ยฮะโปรแกรมเนี่ยนะฮะเนี่ย นะเมื่อโหลดได้แล้วนะฮะพวกเราก็เข้าไปครับใน 4399 ด้วยนะครับ นี่ครับมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราพิมพ์ไปว่า Minecraft นะฮะ นี่ฮะแล้วกดค้นหาครับ นี่ฮะ มันจะมี 0.14.0 นะฮะ แต่ การโหลด แบบนั่นไปแล้วนะฮะในอินเทอร์เน็ตนะฮะ แต่อันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะฮะ ง่ายไม่ต้องเข้าอินเทอร์เน็ตและไป search หานะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เขาดูครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ฮะมันจะเป็น V 0.14.0 build 7นะฮะอันนี้ก็เป็นภาคทดลองเล่นนะฮะ ก็ ทดลองเล่นก็ ดีนะครับ ก็เขายังทำให้เราได้ทดลองเล่นมันๆนะฮะ งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะฮะ ฝากกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะฮะ จะเพื่อทำคลิป ต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณครับ